เนี่ยมาดูวิวนี่ขับรถแพทกำลังขับรถไปบ้านเพื่อน ดูเห็นวิวสวยให้เคเว่นหยิบกล้องมาถ่าย
Almost broke my back.
ฮะ
Almost broke my back.
แค่ห้าทีก็พอลูกมาดูถนนในอเมริกาเขาเป็นไงบ้างเนี่ยถนนขับรถนะนี่อยู่บน freeway นะนี่นี่บน freeway ขับรถบน freeway เขาก็มี speed limit นะ ต้องขับประมาณหกสิบห้าหกสิบห้าอะไรอ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะห้าไมล์ต่อชั่วโมงอ่ะ ไม่เกิน
sixty-five, seventy-five miles per hour.
โอ้ย
sixty-five miles per hour.
เนี่ยเห็นไหมดูเนาะก็มีบ้านคนนู่นเคเว่นดูบ้านคนเขานู่นลูก
I can't. I'm blind. The uh, the sun.
นะ
I'm หนูแค่ถ่ายแล้วหนูไม่ดูแคมราตอนนี้เนี่ย
นะโอเค
I'm blind.
ถ่ายไป ถ่ายตั้งห้าทีให้เพื่อนๆดูก็พอละ
Okay, I'm gonna guess what is five minutes.
นี่ กำลังขับรถนี่ขับรถเป็นชั่วโมงเลยนะนี่ ขับรถมาประมาณเกือบชั่วโมงนะ ห้าสิบนาที
Yeah, last time I last time I ทำ three hours.
โคขับรถไกลก็มากกว่าชั่วโมงก็ไม่ไหวนะชั่วโมงหนึ่งก็เต็มที่แล้วขับรถชั่วโมงหนึ่งนี่บน freeway นี่
seventy-six ไม่ใช่ like พ่อเจี๊ยบใช่พ่อเจี๊ยบไป seventy-six miles per hour ตอนที่ไป Las Vegas.
เออเจี๊ยบขับรถเก่งกว่าแม่นี่แม่ขับรถไม่เก่งอะ
เขาเขา drive twenty-four hour เลย
อืม
ไม่ใช่อะไร
ถนนวันนี้รถเยอะ
My record ของมันมันแค่ thirty minutes.
รถเยอะนะนี่วันนี้อ่ะเห็นไหมรถเยอะ
Because a lot of people going up there to see the snow.
เขาก็ไปมีไปเที่ยว holiday กันแน่เลยเนี่ย
Lake Tahoe. Lake Tahoe.
เออไป Lake Tahoe ไปทางนี้เหรอวะ
No.
ไปนี่ไปลอสแอนเจลิสนี่ไปทางนี้ก็ไปใช่ไง
Los Angeles is better.
เนี่ยก็ไป แอล เอ ก็ไปทางนี้นี่
L A, yeah. Can we go to L A?
เออก็อยากไปกันแหละไปหากระเตี๋ยวกินนะอร่อย
Ew. No.
ๆเดี๋ยวพ่อเจี๊ยบบอกว่า ที่รักทำอร่อยกว่าค่ะวะตกลงทำกินที่บ้านไม่ได้ไปซื้อเขาเลย
How about uh, Las Vegas burger?
เออ
French fries and burgers. How about California, wine country?
มันบอกเลยสิบเอ็ดไมล์คือนี่ไงสิบเอ็ดไมล์ถึงหรือไง
<laughs> Okay, I'm gonna tell eleven miles per hour ดิ
อะ
I'm gonna tell eleven miles per hour ดิ
ดูรถเยอะสิบล้อเยอะกลัว ขับนี่จริงขับเลนในก็ได้แต่ไม่ไหวกลัวรถมันขับเร็วๆกันขับเลนนอกนี่แหละดีละน่ากลัว ขับสักหกสิบหกสิบห้าก็พอแล้ว
Ugh, move camera ละ
นะ
เห็นไม่ได้
นะ
ไอ้หนูไม่รู้หนูถ่ายอะไรตอนนี้
นะเอาขับไปเรื่อยๆสักพักหนึ่งจะปิดแล้ว
แฮนด์หนูมัน shake แฮนด์ของหนูมัน
ถ่ายให้เพื่อนๆดู
shaking มาก
Take exit three sixty-seven onto
นะ
โอ้ย
Concord Road.
<laughs> ตกหลุม <laughs> เอามันสั่นหน่อยนะเพื่อนๆต้องทำใจ <laughs> นึกถึงก็หยิบกล้องเข้ามาเลยนู่นตรงนู่นอ่ะวิวสวย
Ow, my leg.
เออ
I'm killing myself.
เออให้เคเว่นถ่ายให้เคเว่นก็บ่นเนี่ยแหละเมื่อยมือปวดเมื่อยมือนะเว่นหนูไม่ต้องเก่งก็ได้หนูก็ถ่ายอย่างงี้สิถ่ายอย่างงี้โอ้โหมัน
เออแต่มอยบอกห้ามถ่าย car.
เหลืออ๋อมันไม่เห็นคาเหรออันนั้นนะเอาโอเคงั้น
Yes.
bye bye แล้วไปแล้วเพื่อนๆเคเว่นปวดแขนละเคเว่นปวดละเมื่อยแขนเอาไป
Thumb ของหนูจะ broken ละ
นะโอเคไปละบ้านสวยนู้นนะอีกแปดไมล์ก็ถึงแล้วแปดไมล์กว่าๆหิวข้าวแล้วแม่
หนูเหมือนกัน
ทำข้าวคลุกกะปิมากินแหมจะกินขยำข้าวคลุกกะปิให้เต็มที่เลยหิวหนูว่าหิวยัง
Yeah.
นี่คิดถึงข้าวคลุกกะปิน้ำลายไหล
Go.
ใกล้ยังลูก
Yeah.
ใกล้ถึงแล้วเพื่อนๆดูวิวสวยนี่ภูเขา
Yeah. เห็นไม่ได้แค่เห็น the plane.
เราต้องหันกล้องๆไปกันแหละหนู ก็เห็นเองแหละ
Wait, wait, I don't want เห็นได้ที่ little mountain ตรงนี้อ่ะ That do the sky the blue.
แล้วทำไมรถอันนี้มันสายไปสายมาอย่างนี้แล้วมันจะเบียดฉัน เลยดิ
Which one?
อันนี้ไง
Which one?
แซงมันไปก่อน
This one?
อย่าตัวสายสายเป็นเป็ดเลยเว้ยตูดมึง
Ooh.
คนละเสียว
หนูพูดหนูพูด in low ยังไม่ low เลยไม่ไหวมันร้อน
หนูปิดดิมันในปรับเบาะอุ่นมันมีรถที่นี่มันมีปรับระบบไอ้นี่เบาะให้มันร้อนอ่ะอุ่นเวลานั่งจะได้อุ่น
มันไม่มี low นะ You try low มันร้อนมากเลย
หนูก็ปิด ปิดไฟไปเลยนี่วิวสวยนี่จะถึงแล้วหิวข้าวแล้วแพทก็หิวแล้ว
I've been taking a lot of pictures.
เคเว่นก็หิว
And I'm bored, so I take like so many pictures ตอนนี้
เหลืออีกสองไมล์ครึ่งนู่นเนี่ยเขาตรงนู้นน่ะสวยเนี่ยถ่ายเพื่อนๆดูนู่นถ่ายเพื่อนที่เมืองไทยดู
Come to California.
แคลิฟอร์เนียนี่สวยนะ
Wine country. Come to wine country.
เมืองสวยเขาเหมือนสวิตเซอร์แลนด์นะภูเขา
And then you tie the sun you right. Yeah, the sun, the white thing. The sun in Thai มัน อะไร
In two miles, take exit three sixty-seven onto Concord Road.
Mom, the sun in Thai มันอะไร
พระอาทิตย์เนี่ย
Okay.
แล้วหนูไปถ่ายพระอาทิตย์ให้เขาหน่อยพี่พี่เขาดูแล้วพี่เขาจะดู
ดูได้
นะ
Use อันนี้อ่ะ ที่ blue thing มันดูได้
นะ
It's not blind. Well, I'm gonna get blind, but with technology, technology, Mom, technology.
แบตเหลือกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเอาไว้ถ่ายกินข้าวบ้างเดี๋ยวต้องไป
Okay, bye.
อุ้ยน่ารักนะดูดิหมาสองตัว น่ารักดีชอบ
เธอก็เลี้ยงดิเขาไม่ให้เลี้ยงแค่
แฟนหนูไม่ชอบหมา แฟนหนูแพ้ขนหมาขนแมวนะเขาไปตรวจมาแล้วเขาตรวจตั้งแต่สมัย high school เขาแพ้พวกขนสัตว์ แต่เขาก็ไม่เคยเจอเป็นอะไร